สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บริษัท CJT Transport นะคะ ก็อยู่ที่แหลมฉบังค่ะ
ก็เป็นผลไม้นะส่วนใหญ่ส่วนมากเลยจะวิ่งผลไม้ไปเหนือไปใต้โซนอีสานก็ไปนะ ส่วนมากจะวิ่งทางใต้แล้วก็ตะวันออกทางเหนือภาคเหนือ ก็คือจริงๆแล้วไปหมดแล้วฮะ แต่ส่วนมากเราเน้นผลไม้นะ วิ่งผลไม้ตู้รีเฟอร์ครับ ก็ใช้ดีครับ ใช้ดีบริการดีประหยัดน้ำมัน ก็ทำเวลาได้นะ วิ่งผลไม้ต้องทำเวลา ได้ดี
อ๋อ
ไฟแนนซ์โอเคมากครับ
ก็คือสแกนเนียก็คือให้โอกาสทางบริษัทนะคะว่า ให้ความสะดวกสบาย อนุมัติง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้โอกาสที่เราได้ลองใช้สแกนเนีย ก็คือขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เราได้ทดลองใช้ ไม่ว่าจะเป็นการบริการหรือว่ารถศักยภาพในการขับขี่อะไรพวกเนี้ยก็คือดีมากทำให้พี่เขา
บริการได้ดี
ก็คือ เบาแรงได้เยอะจากที่ที่เราใช้แบรนด์อื่นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
ใช้แล้วสบายใจไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ